เสนอ ป้ายเครื่องชั่งน้ำหนัก ขนาดทางขวานะครับ เป็นตัวเลขขนาด ห้าจุดห้า นิ้วนะครับ ตัวป้ายขนาด ยี่สิบสามคูณสามสิบเก้า เซนติเมตร หนา เก้าจุดห้า เซนติเมตร ส่วนตัวทางซ้ายนะครับ ตัวเลขขนาด หก นิ้วเต็มนะครับ ตัวป้ายขนาด ยี่สิบสามคูณเจ็ดสิบเอ็ด เซนติเมตร หนา เก้าจุดห้า เซนติเมตรนะครับ ตัวป้ายกันน้ำนะครับ สายสัญญาณที่เสียบเครื่องชั่งให้ สิบ เมตรนะครับ สามารถต่อได้ไกลขึ้นนะครับ ตอนนี้จะใช้ต่อกับเครื่องชั่งยี่ห้อ T-Boss นะครับ เป็นตั้งโต๊ะนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มชั่งกันเลยนะครับ เมื่อไม่ชั่งนะครับ ตัวป้ายจะแสดงเวลาขึ้นมานะครับ จากนั้นเมื่อลูกค้านำสินค้าขึ้นชั่งนะครับ ตัวเวลาก็จะเปลี่ยนเป็นเลขน้ำหนักนะครับ แล้วก็ทำการล็อกล็อกตัวเลขนะครับ จะไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับ เดี๋ยวจะลองชั่งอีกครั้งนะครับ เมื่อยกสินค้าออกตัวป้ายก็จะแสดงเวลาปกตินะครับ จนกว่าจะชั่ง กรณีชั่งปลานะครับ เมื่อปลากำลังดิ้นอยู่นะครับผม ตัวเลขก็จะเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาจะไม่มีการล็อกนะครับ แต่เมื่อปลาหยุดดิ้นนะครับ ตัวป้ายก็จะล็อกเรียบร้อยครับผม ก็จะเมื่อปลาดิ้นอีกก็จะไม่มีการเปลี่ยนแปลงครับจากนั้นเมื่อนำสินค้าออกจากเครื่องชั่งนะครับ เมื่อเครื่องชั่งเป็นศูนย์ศูนย์ตัวป้ายก็จะแสดงเลขเวลาปกติครับ ตัวป้ายสามารถปรับแสงได้ทั้งหมด ยี่สิบ ระดับนะครับ เลือกการทำงานได้ แปด โหมดการทำงานครับผม การใช้งานชั่งก็มีประมาณนี้ครับ เดี๋ยวจะมาดูการปรับตั้งค่าครับผม จะมาดูการตั้งค่าตัวป้ายนะครับ ที่ด้านหลังป้ายจะมีสวิตช์อยู่สองปุ่มนะครับ สวิตช์หนึ่งและสวิตช์สองนะครับ เมื่อเครื่องชั่งเป็น ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ และขึ้นเวลาอยู่นะครับ ลูกค้าสามารถกดเข้าตั้งค่าได้ด้วยการกดสวิตช์สองที่หลังป้ายนะครับ กดสวิตช์สองหนึ่งครั้งนะครับ ก็จะขึ้นเลขเดือนขึ้นมานะครับ อันนี้เดือนพฤษภาคมครับมันศูนย์ห้า ต้องการเปลี่ยนก็กดที่สวิตช์หนึ่งนะครับ สวิตช์หนึ่งจะเป็นสวิตช์เปลี่ยนตัวเลขของทุกการตั้งค่านะครับ ส่วนสวิตช์สองจะเป็น next ครับผม บันทึกและไปการตั้งค่าถัดไปนะครับ เมื่อได้เลขที่ต้องการนะครับ กดสวิตช์สองครับ ถัดไปเลขวันครับ ถัดจากนั้นก็จะเป็นปีคศครับผม ถัดจากนั้นก็จะเป็นเลขชั่วโมงนาฬิกาครับ อันนี้สิบนาฬิกาครับผม ต้องการเปลี่ยนก็กดสวิตช์หนึ่งครับ ถัดไปกดสวิตช์สองครับ ก็จะไปเลขนาทีครับ ถัดจากนั้น บี อาร์ ศูนย์เจ็ด นี่คือปรับค่าความสว่างนะครับ ปรับได้ทั้งหมด ยี่สิบ ระดับครับ ตอนนี้อยู่ที่ ศูนย์เจ็ด ถัดจากนั้นก็จะเป็น T ครับ ใช้สำหรับชั่งช่างแบบจับเวลานะครับ ตั้งเป็น ศูนย์สาม ครับ แล้วก็ L ตั้งเป็น ศูนย์ห้า ครับ แล้วก็ H นี่เป็นตัวเลือกโหมดครับ เป็นการเลือกโหมดได้ทั้งหมด แปด โหมดนะครับส่วนใหญ่ใช้อยู่ที่โหมดสามนะครับ ปรับเป็น H ศูนย์สาม ครับ จะเป็นชั่งแบบมีน้ำหนักแล้วก็สลับกับเวลาครับผม เมื่อตั้งค่าเสร็จก็จะออกมาแล้วนะครับ ให้จะขึ้นเลขเวลา เป็นการ ตั้งค่าเสร็จสิ้นครับผม จะมาดูการปรับตั้งค่าตัวป้ายนะครับ เมื่อต่อกับเครื่องชั่งอยู่และเครื่องชั่ง ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ กิโลนะครับ และจะขึ้นเลขเวลาลูกค้ากดที่สวิตช์สองนะครับ ที่หลังป้ายนะครับ ตัวป้ายก็จะขึ้น เลขเดือนมาให้เราตั้งนะครับ ต้องการเปลี่ยนก็กดที่สวิตช์หนึ่งครับผม สวิตช์หนึ่งจะเป็น สวิตช์สำหรับเปลี่ยนตัวเลขของทุกการตั้งค่านะครับ สวิตช์สองจะใช้สำหรับบันทึกค่าและไปตั้งค่าหลักถัดไปนะครับ เมื่อได้แล้วกดสวิตช์สองครับ ก็จะขึ้นเลขวันครับ วันที่สิบเก้าครับ ถัดจากนั้นก็จะเป็นเลขปีคศครับผม ถัดจากนั้นก็จะเป็นเลข นาฬิกาครับผม สิบนาฬิกา ถัดจากนั้นจะเป็น เลขนาทีครับ ถัดจากนั้นก็จะเป็นเลขค่าความสว่างครับผม ปรับได้ทั้งหมด ยี่สิบ ระดับครับ ผมจะเพิ่มค่าความสว่างเป็น สิบสอง นะครับ แล้วกดสวิตช์สองถัดไปนะครับ ถัดไปจะเป็นการตั้งค่า T นะครับ ใช้สำหรับโหมดชั่งแบบจับเวลานะครับ ตั้งไว้ ศูนย์สาม ครับ L ตั้งไว้ ศูนย์ห้า ครับ ค่า H จะเป็น เป็นค่าสำหรับเลือกโหมดการใช้งานนะครับ ปรับได้ทั้งหมด แปด โหมดครับผม ปกติใช้อยู่ที่โหมด สาม ครับผม แสดงเวลาและน้ำหนักนะครับ เมื่อกดสวิตช์สองถัดไปก็จะออกจากการตั้งค่าครับ จะ ขึ้น เลขเวลา ปกติขึ้นมานะครับ จะพร้อมที่จะใช้งานครับผม